Time to drive ถึงเวลาขับเคลื่อน HRV MUGEN อีก MUGEN อีก
ดูซิดูซิ
ชุดแต่ง MUGEN
คันนี้นะฮะสำหรับ HRV
ครับ
HRV เนี่ยก็ถือว่าเป็น รถอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
เป็นรถแบบ เขาเรียกอะไรเป็นรถครอบครัว
ครับผม
เป็นรถอเนกประสงค์นะด้วยรูปทรงเขา
อืม
แล้วก็ไซส์ไม่ใหญ่
ครับ
วัยรุ่นชอบนะ
สะดวกในเมืองอะไรเงี้ย
การ ตกแต่งต่างๆนะครับ มีล้อเขาบอกว่าเป็นล้อ พิเศษด้วยนะเป็น MUGEN จริงแล้วก็ น้ำหนักเบาด้วย
ครับ
อย่างที่การเล่นรถก็จะรู้ว่าล้อแม็กถ้าเป็นแม็กญี่ปุ่นแท้ๆเนี่ย
อ่า ครับ
เขาจะโดดเด่นเรื่องความเบาของล้อด้วย
อืม
นะครับ
ลดน้ำหนักลง
คือลดน้ำหนักลงแต่ว่าความแข็งแรงอะไรต่างๆของรถเนี่ยก็ ยังมีอยู่
อืม
นะครับแต่ว่าการลดน้ำหนักก็จะได้ในเรื่องของ performance การขับขี่
ครับ
นะครับการควบคุมต่างๆนะครับเป็นยางซีรีส์ต่ำนะล้อนี่ เรียก สีทองแบบญี่ปุ่นนะ
โหแล้วสีอย่างเงี้ยมันลงแล้วมันสวยอ่ะ
ดูซิ ใช่
มันแบบตัดกันแบบพอดีอ่ะผมว่านะ
นี่ครับมาเขาบอกว่าดูเมื่อกี้ดูด้านหน้าแล้วกลัวด้านข้างกลัวไม่รู้ว่า MUGEN นี่มี
อ่ะนี่
MUGEN นะฮะมีบอก
เขียนไว้ชัดเจน MUGEN
ให้รู้ คันนี้พื้นฐานHRV แต่ก็เครื่องยนต์ก็เป็น eHEV เช่นเดียวกันนะเป็นเครื่องยนต์ที่
ครับ
มอเตอร์ไฟฟ้ากับ เครื่องยนต์ 1,500 นะ 1,500 ซีซี
สันดาป อ่า เผาไหม้ปกติ
นะครับ แล้วก็การตกแต่งอันนี้เป็นสีขาวพิเศษเขานะครับแล้วก็มีการแต่งเนี่ยสเกิร์ตสปอยเลอร์บนนะฮะชิ้นบนแล้วก็มีชิ้นล่างนี่สมัยเราเรียกอะไรนะหางเป็ด
นี่ <laughs> ใช่
หางเป็ดสมัยนี้เขาไม่รู้เรียกหางอะไรนะ
ครับ
ครับ แล้วคันนี้ก็เรียกว่าจัดทรงลงมาคือมันดูเตี้ยนะ
ครับ
ดูเตี้ยแต่จริงๆก็เรียกว่า ถ้าคนเล่นรถอาจจะรู้ว่าระยะห่างจาก ล้อกับซุ้มล้อเนี่ย
ครับ
ถ้าเรียกว่ามันไม่ได้อมยางอมแม็กไปเนี่ย
อืม
การใช้งานมันก็เหลือๆนะครับการ
ใช่ใช่เผื่อไว้หน่อย
ใช่การให้ตัวของชุดช่วงล่างเนี่ย
ครับ
มันก็ยังมีพื้นที่เวลาเรา นั่งโดยสารจริงๆโหลดน้ำหนักอะไรต่างๆมันก็ยังมีพื้นที่ที่จะเรียกว่าให้ตัวของรถได้
ลุย ครับ สามารถนั่งได้เต็มอ่ะ
ใช่ครับแล้วนี่เขาตกแต่งไปถึงข้างในนะ
ขนของได้ เบาะดูเบาะ
นี่เบาะเบอร์เนี่ยเป็น MUGEN หมดนะครับ
เขียนไหม MUGEN เขียนไหมเขียนไว้ว่า
ใช่
MUGEN
MUGEN นะครับซึ่งคันนี้ก็จะเหมือนกับคัน Accord ที่เราดูเมื่อกี้ในตัว EL นะ
ครับ
หมายความว่าเขา แต่งโชว์นะ เขาไม่ได้แต่งเพื่อจะมาจำหน่ายแต่งเป็นต้นทางให้นี่คุณดู
เป็นไอเดียนะเป็นไอเดีย
ถ้าเกิดผมแบบเป็นคนรักแบรนด์ MUGEN นะขึ้นมาอุ้ย
เฮ้ย
MUGEN
ใช่
พอเวลาจะนั่งหันมาดูอีกทีอุ้ย MUGEN
ดูที่เท้าเหยียบอะไร
ดูที่เท้าอุ้ยไม่กล้าเหยียบ
ผม MUGEN
MUGEN ก็เรียกว่าน่าสนใจ
ครับ
แล้วก็ทำให้คนที่ชื่นชอบในตัวรถทั้งในรูปแบบอเนกประสงค์แบบนี้
ครับ
แล้วแบบอุ้ยฉันขับรถอเนกประสงค์นะแต่งแล้วมันจะขึ้นเหรอมันจะสวยเหรอ
อืม
นี่ไงมาดูต้นแบบเขา
ครับ
แต่งให้ดูแบบนี้แล้ว
อื
ก็มาดูกัน นะครับแล้วตามแนวทางของ Honda ขออนุญาตปิดประตู
ครับ
นี่หัวหมอนนี่มีข้างหลังด้วยนะ อุ้ยที่เปิดประตูอยู่นี่ฮะอยู่นี่
อยู่นู้น
นี่นะฮะ นี่
ครับ
ข้างหน้าข้างหลังมีหมดเขาเก็บรายละเอียดดีนะฮะในเรื่องของการตกแต่ง
ดู ครับ
แล้ว ขายของให้ Honda เขาหน่อยนี่แอร์หลังก็มีนะแม้จะเล็กๆอย่างนี้แต่ข้างในก็เย็นสบาย
เผื่อข้างหลังร้อนใช่ไหมไม่ต้องไม่ร้อนนะอันนี้มีแอร์
เวลานั่งถูกต้องถูกต้อง บ้านเราเมืองร้อนแอร์นี่ของสำคัญ
เอามีแอร์เผื่อไว้แล้ว
การตกแต่งเนี่ยอย่างที่บอกคันนี้สีขาวพิเศษแล้วมีทั้งล้อทั้งยางทั้งรายละเอียดของสีที่เป็นสีขาวพิเศษแล้วก็มีการตัดสีดำอย่างที่บอกนะ
ครับ ครับ
แล้วในเรื่องของนี่ครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเห็นไหม ช่องนี้เป็นคุณจะคิดไหมเนี่ย
เออ
เนี่ยนะฮะการตกแต่ง
ปกติถ้าไม่มีตัวนี้นะบางครั้งอ่ะเล็บยาวเวลาเปิดอ่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะถ้าผมเรียกไม่ผิดเป็น Kevlar นะ
อ่า
Kevlar ตกแต่งก็ดูมีมิติ
กันเป็นรอยกันเป็นรอยนะ
สวยขึ้นนี่แล้วก็รับกับชายล่างนี่มีคำว่า MUGEN สีดำด้วยนี่
อืม นี่ก็มีเนี่ย MUGEN เนี่ย
MUGEN
อ่า
นี่มอเตอร์ไซค์ขี่มาใกล้ๆเฉียวผมตบเลยนะ โลโก้ผมถลอกนะ
<laughs> ห่วงนะห่วงนะ
ไม่ได้เลยนะนี่ ครับ
เออ
Time to Drive ถึงเวลาขับเคลื่อน